ตอนเช้านะครับ เปลี่ยนตัวออกมาเดินนะครับ มีแต่เล็กๆ อันนี้ก็ 2 กิโลนะครับ อันนี้น่าจะ 23 24 อยู่นะครับ เตะดูเมื่อวานนะครับ ก็ยังแจ๋วเหมือนเดิม ที่ว่าเจ็บขานะครับ ยอดวิชาหรือซันนะครับ สุริยะนะครับ เป็นสุริยะ 5 นะครับ อันนี้ลูกเพาะนะครับ ของตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ พวกนี้ เป็นลูกเพชรดำนะครับ บวกกับสายเดิมเรานะครับ ก็เอามาเล่นบ้างนะครับ เอามากินหญ้าบ้าง ตัวนี้เก่งอยู่นะครับ แต่ว่าเล็กนะครับ 2 กิโล โฉบดูกับเซียนกายนะครับ คมๆ นะครับ ตัวนี้ก็โตอยู่นะครับ ตัวนี้ โครงใหญ่มากนะครับตัวนี้ แต่น้ำหนักมันยังไม่ถึงนะครับ น้ำหนักแค่ 23 นะครับ 22 23 แต่ร่างมันใหญ่นะครับ รอยมันดี ตัวนี้ก็ 2 กิโลนะครับ เล็ก อันนี้ก็ลูกเพาะเหมือนกันครับ ชุดเดียวกันนะครับ เพชรดำ